สวัสดีครับผม จะมาแก้อาการเครื่อง นะครับ สถานะของเครื่องนะครับขึ้น สถานะตลับหมึกครับผม อัปเดตนะครับมาดู อะไรสิ้นเปลืองกันนะครับ ครับผม โอเคครับจะสังเกตเห็นผงหมึกสีนะครับมาเจต้าสีชมพูนะครับ ไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเสียง ดัง ตรงหลอดหมึกสีแดงครับสีชมพูครับผม แล้วก็ ครับ เครื่องบอกว่าให้เปิดฝาหน้านะครับหมุนตัวจับไปทางขวานะครับ ครับผม ครับบอกให้ เปลี่ยนหมึกนะครับ ครับผมมาดูแล้วว่าจะแก้ยังไงครับผม อันดับแรกนะครับถอดตัวนี้ ถอดตัวนี้ออกครับ แล้วก็ถอดหมึก ถอดดำครับ การน็อตฝา ปิดดำออกครับผม ดึงตัวนี้ออกครับผม ขันฝาเหล็กออกครับ อีกตัวหนึ่งนะ ครับผม การปิดฝานี้ให้หมดเลยนะครับปิดฝาสีนะครับ เพื่อไม่ให้ หมึก มันร่วงนะครับปิดออกครับผม แล้วก็ ปลดออกนะครับทีละจุกนะครับ จะมีทั้งหมด4สีนะครับ ดำฟ้าชมพู เหลืองนะครับ ครับ คือตัวนี้นะครับผม ที่ไม่โชว์ ตลับหมึกสีชมพูครับผมก็คือเฟืองตัวนี้นะครับ เหมือนมันหมุนหมึกไม่ลงไปหาแท้งนะครับ มันจะเสียงดังนะครับเฟืองเสียงเหมือนเฟืองรูดนะครับ เราจะทำความสะอาดตัวนี้นะครับ เพื่อจะ ให้หมึกมันลงไปที่แท้งแล้วก็ให้เช็คว่ามีหมึกในตลับนะครับ อันออกล่าง ครับเอาออกมาเลยนะครับ ปึ๊บ ทำการดูดนะครับ ครับที่เราสังเกตว่ามันจะมีเสียงนะครับดังนะครับผม คือทำความสะอาดชุดรางหมึกเมื่อกี้แล้วนะครับผมรู้สึกว่า ครับผม นี่ครับ หมุนได้ปกติ ไม่มีติดอะไรนะครับผมเวลาหมุน ครับ หมุนได้ปกตินะครับทั้งสี่สีนะครับผม เราจะมาเช็คตรงนี้ครับ นะครับ ตรงตัว ชุด ไกด์ที่จะปั่น หลอดหมึกนะครับ ให้หมึกลงไปที่รางหมึกนะครับผม ที่มันเสียงดังนะครับ สองตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรื้อดูกันครับ นะครับถอดฝาหลังออกนะครับอย่างนี้นะครับผม ถอดฝาหลังออกเสร็จนะครับ ก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับด้านบน ทางนี้3ตัวนะครับ แล้วก็ด้านล่างอีก ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างอีก3นะครับผม ก็กด สายไฟครับออก แบบนี้นะครับผมก็เปิดออกมาเลยครับ นี่ครับผม แล้วก็ถอดแผงไฮโวลต์ออกนะครับผม เพราะว่ามันจะอยู่หลังแผงไฮโวลต์นะครับ ตัว ชุดกับ หลอดหมึกนะครับชุดปั่นหลอดหมึก ต้องถอดแผงออกก่อน เพราะว่ามันจะมีน็อต หลังแผงอีก ถอดแผงออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นะครับน็อตตัวนี้นะครับที่อยู่หลังแผงนะครับตัวหนึ่ง เรียบร้อยหลุด ครับชุดมอเตอร์เราจะมีทั้งหมด4ลูกนะครับตามสีเลยนะครับ มี4สี แล้วก็ไล่ถอดแยกออก ครับมีน็อตทั้งหมดนะครับขันน็อตออกนะครับ มีน็อตทั้งหมด5ตัว ครับมันน่าจะปิดสายไฟ ครับถอดเฟรมตัวนี้ออกนะครับ ครับผม แล้วก็ ครับ นี่ครับสายไฟ เช็ค เปอร์เซ็นต์หมึกนะครับถอดออกครับผม ครับ ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวครับ จะลำบากหน่อยนึง ถอดออกแล้ว ครับตอนนี้ก็ดึงออกได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะมารื้อดูข้างในกันนะครับว่า มันติดตรงไหนนะครับทำไมถึงรูดนะครับผม นับทั้งหมดแล้ว1 2 3 4 5 6 6ตัวครับผม ถอดกันเลยครับผมขันเสร็จแล้วนะครับผมขันเสร็จแล้วก็ ครับเอาออกเลยนะครับผมนี่ครับ ครับผมจะเห็นเฟืองนะครับผม เอามาเช็คดูนะครับ ว่า มันมีเฟืองตัวไหนหักเฟืองตัวไหนหักหรือเปล่านะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันเลยครับ ครับผม ก็ การตรวจเช็คนะครับ หรือออกมาดูนะครับข้างในก็ปกตินะครับผม ถ้าข้างในปกตินะครับมีกรณีที่ จะทำให้ไม่เช็คหมึกสีแดงนะครับก็คือนี่แหละครับที่ผมบอก ในรางนี้นะครับมันจะมีหมึกที่แข็งตัวนะครับ ครับผมอยู่ในรางตรงนี้ครับ ซึ่งเราได้ทำการ ดูดหมึกออกแล้วนะครับส่วนมากจะทางลงตรงนี้นะครับเพราะว่าจะเป็น ตัวนี้จะงอลงข้างล่างครับผมนะครับ มันจะเป็นท่ออย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นจังหวะงอลงอย่างนี้ครับทำให้หมึกแข็งตัวแล้วก็ไม่สามารถ ไหลผ่านท่อตรงนี้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ไปเปิดเครื่องดูกันนะครับว่าหายหรือเปล่า นะครับเปิดเครื่องครับผม ครับมาดูกันว่า ที่เราแก้ไปทำความสะอาดชุดรางหมึกนะครับเช็ค มอเตอร์ชุดปั่นหลอดหมึกไปนะครับว่าจะหายหรือเปล่านะครับ ดูกันได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมเครื่องนะครับกำลังทำการปั๊มหมึก ลงไปในแท้งนะครับ เครื่องจะบอกเลือกบริการเริ่มต้นนะครับกำลังอัปเดตสถานะของตลับผงหมึกนะครับห้ามเปิดฝาหรือหน้าเครื่อง กดปุ่มสถานะเครื่อง และเลือกอุปกรณ์สิ้นเปลืองที่ เพื่อจะตรวจสอบรายละเอียดนะครับว่า เปอร์เซ็นต์หมึกเหลือเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์น้ำเหลือเท่าไหร่นะครับผม ให้มากดที่ตรงนี้นะครับ ครับนะครับผมไปที่หัวข้อนะครับวัสดุสิ้นเปลืองครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ เปอร์เซ็นต์หมึกนะครับไมเจต้านะครับสีชมพูนะครับมาแล้วเห็นไหมครับผม ครับเราจะไป เช็ค ชุดดัมนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ผมไปที่อุปกรณ์สิ้นเปลืองอื่นๆครับเนี่ยครับผม มันจะแจ้งสถานะของลูกดัมนะครับผม ครับ ลูกดัมนะครับผม R1 นะครับจะเป็นสีดำนะครับ สีดำปกติสีฟ้า R2 ครับปกติ ลูกดำ R3 สีแดงหรือสีชมพูนะครับ ครับใกล้จะหมดนะครับบอกเครื่องจะแจ้งให้เปลี่ยนเร็วๆนี้นะครับ ลูกดำ R4 R4 นะครับผม จะเป็นสีเหลืองนะครับผม ให้เปลี่ยนเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับผม ครับตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกติครับผม เดี๋ยวลอง ครับผม ลองเทสปริ้นสีออกมา1แผ่นนะครับ ไปที่ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์รายงานนะครับ รายงานเครื่องพิมพ์ ตัวนี้นะครับ พิมพ์แถบสีนะครับรายการแถบสีครับ กดสตาร์ท1ครั้งนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับปริ้นได้เรียบร้อยนะครับสี จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีสวยครับผม ถ้าใครมีเครื่องปริ้นหรือติดปัญหาเครื่องโค้ดนะครับ เป็นฟูจิ ผม 3375นะครับผม ติดปัญหาการใช้งานนะครับ ทักเข้ามาถามได้นะครับผม หรือทิ้งข้อความไว้ให้ได้นะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะตอบกลับหรือจะถ่ายคลิป อาการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับผม